สวัสดีครับ ตู่ TEENY CLAY ครับ โอ้โห วันนี้เรามาดูผลงานที่ออกจากเตากันใหม่ๆเลยนะครับใบนี้จะเป็นสีม่วงครับ แล้วก็หลักๆเลยนี่มาแล้วครับ สี rainbow ใครรออยู่นะครับ อันนี้จะเป็นที่วางช้อนครับก้อนเมฆแล้วก็มีสี rainbow ด้วยนะครับ นี่ก็ rainbow ครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปเลยครับ นี่ชั้นที่สองโอ้อันนี้ mix สีครับ สีม่วงกับสีเขียวผสมกันครับผม แล้วก็ rainbow ใครรออยู่นะครับ สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวได้เจอกันนะครับผมมาแล้วครับ rainbow แบบจุกๆครับ รอบนี้ นี่ครับชั้นสุดท้ายชั้นที่สามครับผมมีอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ ใบเลยนะครับ rainbow เดี๋ยวเราจะไปออกบูธที่งานมัทฉะที่ซีคอนสแควร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ ไปเจอเราได้ครับที่ TEENY CLAY Studio มีทั้งถ้วย chawan แล้วก็เวิร์กช็อปปั้นถ้วย chawan เองด้วยนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะมาลองเรียนปั้นที่สตูดิโอเราของเราก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ มากันได้ครับ ขอบคุณครับผม